ที่นี้คือถิ่นคุ้นเคยมาก่อนเมื่อตอนครั้งเก่าที่นี้เคยหนาวเมื่อยาวเล่าเรียนทุกวัน สวนกุหลาบเอ่ยนามนั้นซึ้งตรึงติดเตือนใจฉัน แม้วันเวลาผ่านไป บัดนี้กุหลาบย้อนมาคืนถิ่น ถิ่นเคยชิดใกล้ ส่วนลึกภายในหัวใจเต็มเปี่ยมตื้นตัน ย้อนคืนกลับมาแดนสวนหวนคืนสู่อกแม่ฉัน ด้วยใจผูกพันที่มี กลิ่นกุหลาบแรกบานยังกรุ่น
โชคดีที่สอบเข้าสวนกุหลาบได้ เพราะว่าไม่รู้จัก รู้ว่าเป็นโรงเรียนดีแต่ไม่รู้ว่าดีขนาดไหนไม่รู้อะไร
ไมตรี กลิ่นกุหลาบเชื่อมโยงสายใย หัวใจน้องพี่ ไม่มีวันเสื่อมสลาย หากย้อนอดีตให้คืนมาใหม่ดังใจต้องการจะย้อนวันวานชื่นบานมาอีก
อะไรนะครับ
สักครา
สวัสดีครับพี่หน่อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อจริง
สุรพลสุทธิชาโตครับ
รุ่น
82 83ครับ
ทำไมมีสองรุ่นล่ะ
ตกครับ หนอหัวเราะเชียว
<laughs> เลขประจำตัว
14974ครับ
ทำไมถึงมาถึงกุหลาบพี่ เพราะว่าหนึ่งรู้จักอยู่แล้วสองบังคับโดนบังคับให้มา สามมั่วๆมาอ่ะ
คนข้างบ้านเรียนจุฬาครับคณะวิทยาศาสตร์เขาถามว่าหน่อยไปสอบสวนกุหลาบไปโรงเรียนรัฐบาลตอนนั้นเรียนเมืองศรีพระนครค่าเทอมเทอมละ300แต่สามเทอมก็900พ่อก็ข้าราชการชั้นผู้น้อยนะฮะนายตอนนั้นยังได้จะเป็น พันจ่าเอกพันจ่า ทหารเรือนะอยู่ ก็ เลยมา ลองสอบดู
ซึ่งไม่รู้จักเลย
ไม่เคยรู้จักเคยมาอยู่ครั้งหนึ่งมางานศิลปหัตถกรรม
ไม่ได้คิด แต่ก็ไม่ได้คิดอยากจะมาเรียนที่นี่
ไม่ได้คิดแต่ว่าเป็นโรงเรียนรัฐบาล บังเอิญตอนนั้นก็มันอาจจะเก่งเรื่องสอบ ก็มาสอบได้
ซึ่งพี่เรียนเก่งอยู่แล้ว
ก็มันคงไม่เก่งมากพอประมาณไม่งั้นคงไม่สองรุ่น
ไหม
<laughs>
<laughs> พอมาปุ๊บ
สอบ
คิดถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วครับถูกแล้ว
คิดถูกที่แม่เรียนโรงเรียนนี้หรือว่า
ที่มาโรงเรียนนี้ตอนนั้นยังเด็กๆมากมาก็ประทับใจแล้วโอนมาให้วิ่งฮะเราก็ตัวกระเปี้ยงเราวิ่งเร็วบังเอิญเสือกรอบที่สองลื่นหกล้มหัวเข่าแตกเลยไม่ได้เป็นนักวิ่งโรงเรียน
อ๋อ
เพราะตอนนั้นจำได้ว่าก็วิ่งเร็วพอสมควรเพราะตัวเราเล็กผอมนะแต่ว่าก็มีความสุขที่มาอยู่สวนกุหลาบ
การเรียนตกไหมหรือว่าเท่าเดิม
ก็ระดับเดิมได้ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดก็ได้ประมาณ70กว่า
ก็ถือว่าเก่ง
ถือว่าดีสำหรับสวนกุหลาบนะ
นะ แต่ไม่ใช่ห้องคิง
ไม่ใช่ห้องคิง
เกือบจะคิง
ไม่ถึงอ่ะก็เกือบควีนมั้ง
<laughs> เออ เพื่อนสนิทพี่สมัยนั้น
เพื่อนสนิทสมัยนั้นก็ไม่ค่อยมีมากนักมีก็มาสนิทม.2 ก็ชื่อม.1 ก็มี อยู่คนสองคนบ้างนะแล้วก็ที่สนิทมากมาม.2 ชายเย็นเฟื่องเจริญเพิ่งเสียไม่กี่วันนี้เองไม่ได้ไปด้วยเพราะเราป่วยอยู่ตอนนี้ชายเย็นเฟื่องเจริญอยู่ป่าไม้แล้วก็มาม.3
อืม
มีเพื่อนสนิทอยู่หลายๆคน
ชีวิตพี่เปลี่ยนไหมถือว่าที่นี่เป็น ที่ตั้งหลักชีวิตพี่หรือว่า
เปลี่ยนไหมหมายว่าจากก่อนเข้าสวนกุหลาบนี่นะครับ
ทำให้พี่ ได้ มีความคิดสมมติความคิดที่เปลี่ยนไปเยอะไหม
ตอนแรกไม่รู้สึกมาตอนหลังเนี่ยเรารู้เลยว่าชีวิตนี้มีรายได้ มีคำพูดบอกกับน้องๆสวนกุหลาบหลายคนโชคดีที่สอบเข้าสวนกุหลาบได้
อืม
เพราะว่าไม่รู้จักรู้ว่าเป็นโรงเรียนดีแต่ไม่รู้ว่าดีขนาดไหนไม่รู้อะไรและตอนมาสอบก็อย่างที่ว่าเนี่ยอาชื่ออาประเสริฐเนี่ยเขาซื้อให้เขาเรียนอยู่จุฬาปีสุดท้ายการบริษัทเขาน้องเขามาสอบจากจังหวัดตรัง ก็มานะฮะก็เราสอบได้
อืม
แต่ก็น่าเสียใจตอนนั้นน้องเขาสอบไม่ได้ เราเข้ามา
คุ้มไหมที่ชีวิตที่สวนกุหลาบ
โอ้โหโคตรคุ้มเลย
6 ปี <laughs>
คุ้มมากก็บอกว่ากับน้องๆว่าโชคดีที่สอบเข้าสวนกุหลาบได้ นะมันก็ว่าเก่งมันก็อยู่ที่โชคด้วย นะจังหวะการทำข้อสอบเนี่ยมันไม่เหมือนกันที่สอบ
พี่ทำกิจกรรมไหม
ก็ทำกิจกรรมตอนอยู่ม .4 ตอนนั้นยังไม่ถ่ายรูปไม่มีตังค์สมัยนั้นกล้องแพง
ถ่ายรูปหรือว่า กล้องแพงอ่ะ
ก็มาช่วยทำสถานที่พอมีความรู้เรื่องเดินไฟเดินอะไรบ้างมาทำตอนที่ตกแล้วมาอยู่กับรุ่น83เจอ
อืม อืม
อดีตประธานรุ่นตลอดกาลก็คือพี่พานิชนิยมวานิชพี่นุ้ย
อืม
ก็เลยไปช่วยพี่นุ้ยเป็นคนมีอัธยาศัยดี นะยืมของไม่หวง
อืมอืม
<laughs> ก็เลยไปช่วยทำกิจกรรมก็ได้ประสบการณ์ตรงนั้นมาก็มีอะไรที่ดีๆเยอะแล้วสวนกุหลาบก็ให้หลายอย่างไม่ได้เห็นโดยตรงจากครูจากโรงเรียนเห็นจากเพื่อนก็มี เรื่องประทับใจคนหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งมาเจอครูเก่าสมัยประถม รู้จักวันนั้น เพื่อนคนนี้วินัยสุรพิษเนี่ยคุยได้ตลอดไอเราคุยกับครูไม่เป็น ก็เลยต้องกลับไปฝึกตัวเองในเรื่องพูดคุยกับผู้ใหญ่
อืม
ตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณมศ.2 นั่นแหละนะฮะแล้ว
อ่ะ อัปเดตอาการพี่ อัปเดตอาการพี่วันนี้วันที่28เดือนพฤษภาคม2564
อัปเดต อาการอะไร
อาการพี่เป็นไงบ้างตอนนี้
สุขภาพก็รักษาตัวอยู่นะวันนี้ก็ยังมีอ่อนเพลียอะไรอยู่เล็กน้อยแต่ข้าคิดว่าจะดีขึ้น
สุขภาพ
คอแห้งยัง
ยังครับพี่ธนีขอบคุณมากนะนี่ก็เพื่อนสนิทอีกคน
คอแห้งยัง
พลตรีธนีบุญนาคน่ารักมาก
คอแห้งยัง
อยู่ตั้งแต่ปี 06 ม.1
โอ้
คอควายด้วยกันยำแม่น
สัมภาษณ์ไปแล้วสัมภาษณ์พี่กันไปแล้ว ก็ ยังอยู่ในขั้นการรักษาอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ฉายแสงครบคอร์สแล้ว30 ครั้ง มีการข้างเคียงบ้างวันนี้ก็เลยมีแต่ว่าก็ยังไหว
แต่ยังไม่น่าอะไรเป็นห่วงดีขึ้นเยอะ
คิดว่าไม่ห่วง นะใจยังสู้อยู่น้องๆให้กำลังใจมากนะ วันนี้ก็มาบวงสรวงเสด็จพ่อร.5เมื่อตอน 10:09 น.กับคณะกรรมการสวนจรัญกัน 5-6 คนนะแล้วก็กลับไปพัก
เพราะทุกงานผมสังเกตว่าทุกงานที่มีงานสวนกุหลาบ พี่ต้องสะพายกล้องไปใครบังคับพี่อาถามตรงๆใครบังคับให้ไปหรือว่า
คือ
เอ้ย
ไม่มีใครบังคับใจมันคงจะไปเอง
อันนี้ถามเล่นๆนะ อืม
คือชอบถ่ายรูป
อืม
พอตอนหลังเนี่ยวิถีชีวิตผลักดันมาค้ากล้องมือสองอยู่แถวโรงเรียนื
อ ม
ก็จะเจอน้องสวนกุหลาบหลายๆคนมันเดินมาดูก็ได้คุยนี่พอมีงานความที่คุ้นเคยกับครูเก่า ก็วิ่งเข้าโรงเรียน
อืม
เข้าไปทักทายก็ไปทักก็เลยไหนมาแล้วก็ถ่ายรูปให้ นะก็ไปถ่ายก็เข้าไปทุกงานทุกงานทุกงานอยู่ตลอด
พี่หน่อยกับพี่นุ้ยสองคนนี้จะอยู่ด้วยกันอยู่เรื่อย
พี่นุ้ยเนี่ยเขาถ่ายรูปมาตั้งนานแล้วใช่ไหมเขาค่อนข้างจะเก่งเราก็มาตอนหลังก็มาช่วยกันสองคน นะพี่นุ้ยก็เป็นคนน่ารักอีกคนหนึ่งที่มานะ
สุดท้ายครับสวนกุหลาบคืออะไรในความหมายพี่
สำหรับตัวเองสวนกุหลาบคือสิ่งที่มีอยู่ทุกวันนี้ สวนกุหลาบให้หลายสิ่งหลายอย่างที่แม่ก็เกือบทุกสิ่งทุกอย่างให้การเรียนรู้ที่ทำให้เราดำรงชีวิตอยู่ให้สังคมที่ดีให้สังคมที่มองโลกในแง่บวก นะมีเพื่อนที่ดีนะครูบาอาจารย์ที่ดีนั่นแน่นอนอยู่แล้วสอนเรามาครูบาอาจารย์ที่ห่วงลูกศิษย์อย่างแท้จริง นะ
ไม่มีน้องที่ดีเหรอ
อะไรนะ
ไม่มีน้องที่ดีเหรอมีแต่พี่
น้องๆมีอยู่แล้วทุกคน ทุกวันนี้ก็ดูแต่น้องเมื่อกี้ที่บอกไงน้องๆให้กำลังใจดีมากเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเพื่อนฝูงนะรู้อยู่แล้วเข้ามาให้นะน้องๆไปมาพี่น้อยเป็นยังไงพี่น้อยเป็นยังไงเนี่ยเป็นความอบอุ่นไปไหนก็ทัก
<laughs>
จนเพื่อนในรุ่นบอกว่าตอนนี้ไม่ต้องบอกแล้วว่ารุ่นเท่าไหร่ บอกรุ่นไอ้หน่อย
อืม
พอบอกรุ่น82อ๋อรุ่นพี่หน่อยเหรอเคยมีมาเถียงกันไอ้คนหนึ่งบอกพี่หน่อย83อีกคนบอกพี่หน่อย82ตอนหลังบางทีต้องใช้ทั้งคู่เลย เพื่อความยุติธรรม
<laughs> ก็ดีนะ
ครับ
แต่เขาว่ารุ่นพี่หน่อยเนี่ยโอเคนะ
เห็นด้วย รุ่นพี่หน่อย
จบเลยไม่ต้องถามว่ารุ่นไหนรู้กันเลย
ตอนนี้มีแน่นอนเพราะว่าบอกว่ารุ่นพี่หน่อย บอกว่ารุ่น
ก็ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหลวงปู่สุกุหลาบหลวงพ่อสุกุหลาบ พระแก้วมรกตพระเสื้อเมืองทรงเมืองทั้งหลายขอให้พี่หน่อย แข็งแรงครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณมากน้องแก้ว
เพราะว่า พี่เป็นคนที่เก็บ ทุกวินาทีของวิญญาณสุกุหลาบ ทุกงาน
ฝากบอกด้วยรูปที่ถ่ายไว้นะอยู่กับพี่นุ้ยนะฮะรูปสวนกุหลาบเนี่ยไปดูในเฟซพี่นุ้ยได้นะเป็นหมื่นรูปเลยจะไปคัดเอาหน่อยนะฮะพี่นุ้ยเฟซเขาเปิดโอเพ่นทุกคนอยากดูรูปงานสวนกุหลาบที่ถ่ายโดยสองคนนี้ก็ไปดูได้นะ
เป็นคู่หูดูโอ
โอ้โหดู ตอนนี้ก็คงจะซบเซาลงตามสังขารแล้วครับนะแต่ก็ยังพร้อมที่จะมางานอยากมาอยู่เท่าที่จะมาได้ดูที่สังขารนะ
<laughs> เขา <laughs> ใจยังสู้อยู่
ขอบคุณมากสำหรับคนสัมภาษณ์ครับ
แต่วันนี้ไม่มีกล้อง
ไม่มีกล้องครับ
เพราะว่าอยาก
โดนห้ามไม่ให้ถือมา
ใช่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 
มันไม่ค่อยมีแรงด้วยครับ แล้วก็ไม่รู้กล้องพังหรือเปล่าครับเพราะโควิดนี่รู้สึกไม่ค่อยได้จับมันเลย
<laughs> ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแก้วครับ